ได้ลูกแมวมาใหม่หรือว่าได้แมวตัวใหม่เข้ามาในบ้าน เราจะต้องพาน้องแมวไปตรวจโรคอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอศศินะคะ จากช่อง YouTube docdogcat ค่ะ วันนี้เนี่ยหมอศศินะคะ ก็จะมาให้ความรู้แล้วก็เคล็ดลับดีๆในการเลี้ยงน้องแมวมาอีกแล้วนะคะ อย่างน้องฮังเลนะคะ เป็นแมวที่หมอได้รับมาเลี้ยงเนาะจากการที่แบบน้องเขาโดนรถชนแถวบ้านหมอนะคะ เป็นแมวจรนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นแมวจรหรือแมวเลี้ยงนะคะ แมวจากฟาร์มก็ตามนะคะ หมอก็จะแนะนำให้ตรวจเหมือนที่กำลังจะตรวจให้น้องฮังเลดังนี้ค่ะ วันนี้เนี่ยมาอธิบายแบบละเอียดเลยนะคะ ว่าต้องตรวจโรคอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือต้องพาไปหาคุณหมอนะคะ เพื่อประเมินสุขภาพโดยรวมนะคะคำว่าสุขภาพโดยรวมหมายถึงอย่างเช่น ดูหน้าดูตาสิไหนไหนโชว์กล้องสิฮังเล ดูหน้าดูตานะคะจมูกซีดไหมหูซีดไหมเหงือกปากมีแผลหรือเปล่านะคะ อาจจะต้องตรวจอุจจาระด้วยนะคะ ว่ามีพยาธิไหมนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะตรวจเจอไม่เจอนะคะ พยาธิเนี่ยเราต้องถ่ายทุก2 สัปดาห์อยู่แล้วนะคะ ตรวจไข้หัดแมวแล้วก็ตรวจโคโรนาไวรัสในแมวนะคะเราจะใช้อุจจาระในการตรวจนะคะ อันที่2นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องตรวจเลือดนะคะเช็คสุขภาพโดยรวมของน้องแมวของเรานะคะ แล้วก็อันที่3นะคะก็คือตรวจเอดส์แมว แล้วก็ตรวจลิวคีเมียนะคะ เป็นการตรวจเลือดนะคะ ก็คือพอคุณหมอนะคะเจาะเลือดน้องแมวของเราแล้วเนี่ยก็สามารถตรวจได้ทั้งสุขภาพโดยรวม แล้วก็ตรวจเอดส์แมวแล้วก็ลิวคีเมียนะคะเดี๋ยวเรามาตรวจอุจจาระกันเลยนะคะ ตรวจไวรัสไข้หัดแมวและโคโรนาแมวค่ะ การตรวจไข้หัดแมวแล้วก็ตรวจโคโรนาในน้องแมวนะคะ หมอจะใช้เป็นชุดตรวจนะคะ เป็น test kit นะคะ วันนี้ที่หมอจะสาธิตนะคะ จะเป็นการตรวจจากอุจจาระนะคะ แต่ว่าจริงๆมันมีการตรวจแบบละเอียดกว่านี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ลองสอบถามกับคลินิกกับโรงพยาบาลที่เราไปตรวจดูนะคะ test kit หรือชุดตรวจนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันเนี้ยชุดตรวจที่หมอเลือกเนี่ยตรวจได้ทั้งไข้หัดแมว แล้วก็ตรวจโคโรนาแมวได้ด้วยนะคะ วิธีการนะคะ ตรวจไวรัสไข้หัดกับโคโรนาเนี่ยจะตรวจจากอุจจาระนะคะ เราจะให้น้องฮังเลหันก้นมา จ้าลูก อันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ คล้ายๆเราวัดไข้นั่นแหละ นิดเดียวนะลูกนะ นิดเดียวนะลูกนะ น้องแมวจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ อันนี้ไปให้คุณหมอตรวจนะคะ นอกจากที่เราจะตรวจไข้หัดแมวแล้วก็โคโรนาไวรัสในน้องแมวด้วยอุจจาระแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอศศินะคะ ก็จะเจาะเลือดน้องฮังเลนะคะ เพื่อเช็คสุขภาพทั่วไป แล้วก็ตรวจไวรัสเอดส์แมว แล้วก็ไวรัสลิวคีเมีย ซึ่งเป็นไวรัสที่สำคัญมากๆในน้องแมวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวหมอเจาะเลือดฮังเลก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้ฮังเลด้วยนะคะ สำหรับผลตรวจของน้องฮังเลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรวจไข้หัดแมวโคโรนาแมวเอดส์แมวลิวคีเมียนะคะ ผลตรวจนะคะก็คือว่าไม่พบไวรัสนะคะต่างๆที่หมอตรวจให้กับน้องฮังเลนะคะเดี๋ยวหมอจะให้ดูตัวอย่างชุดตรวจที่หมอตรวจให้น้องฮังเลนะคะ อย่างที่หมอตรวจไข้หัดแมวแล้วก็โคโรนาแมวนะคะ หมอจะใช้นี่นะคะ ที่เรียกว่า test kit หรือชุดตรวจนะคะ ซึ่ง test kit ตัวอย่างนี้เนี่ยจะตรวจได้ทั้งไข้หัดแมวแล้วก็โคโรนาไวรัสในน้องแมวนะคะ อันนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูผลนะคะ ก็คือว่าไม่พบนะคะ ทั้งไข้หัดแมวแล้วก็โคโรนาไวรัสนะคะ ก็สบายใจได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเลี้ยงกับน้องแมวตัวอื่นๆนะคะ ส่วนอันที่2นะคะนั่นก็คือตรวจเอดส์แมวแล้วก็ตรวจลิวคีเมียนะคะ ก็ใช้ test kit เหมือนกันนะคะ ตัว test kit นะคะ ตัวเอดส์แมวแล้วก็ลิวคีเมียนะคะ ผลก็ไม่พบเชื้อเช่นกันค่ะ ส่วนผลเลือดนะคะก็ได้ผลมาจากแลบเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลเลือดเนี่ยหมอตรวจเป็นแบบตรวจสุขภาพโดยรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดมีปัญหาอะไรไหมนะคะ ตับไตโอเคหรือเปล่านะคะ ก็พอผลตรวจออกมานะคะ ก็พบว่าค่าเม็ดเลือดขาวนะคะ หรือค่าภูมิคุ้มกันหรือการติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าน้องฮังเลเนี่ยผ่าตัดเรื่องกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ต้องแปลงเพศเนาะซึ่งการแปลงเพศเนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องแบบฉี่กัดรอบๆผิวหนังนะคะ ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเลือดถึงขั้นมีไข้นะคะ ก็ให้ยาปฏิชีวนะควบคุมการติดเชื้อนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เพราะว่าปัญหาเรื่องโปรตีนในเลือดต่ำนะคะ แม้หมอจะให้อาหารเสริมหรือว่าอาหารสำหรับลูกแมวแล้วนะคะ ยังมีเรื่องปัญหาโปรตีนต่ำนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาถึงหมอเนาะก็มีเรื่องหมัดเยอะมากแล้วก็มีพยาธิด้วยนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โปรตีนในร่างกายของแมวเราต่ำนะคะ ดังนั้นใครที่มีแมวนะคะแล้วก็รู้สึกว่าผอมนะคะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเนี่ยก็อย่าลืมเช็คเรื่องเลือดเรื่องโปรตีนในเลือดด้วยนะคะ การถ่ายพยาธิเป็นประจำนะคะ เพื่อตัดวงจรมานะคะ จะได้ทำให้ลูกเราเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องโปรตีนต่ำกิน แล้วก็จะได้อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงสักทีค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทาสแมวที่กำลังได้แมวมาเลี้ยงใหม่และกำลังจะพาเข้าบ้านนะคะ การตรวจโรคเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้สุขภาพของน้องแมวเป็นยังไง แล้วเราต้องรับมือกับการที่แบบถ้าน้องแมวเขามีโรคอะไรเนี่ยยังไงด้วยนะ ถ้าเกิดว่าน้องฮังเลมีปัญหาเรื่องโรคไวรัสเนี่ยเราก็จะไม่ไปเลี้ยงกับคนอื่นนะคะ แต่จริงๆตอนนี้ก็เคลียร์นะคะ ทุกไวรัสก็สามารถไปเลี้ยงกับตัวอื่นได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้หมอจะให้น้องนะคะอยู่ในบ้านแมวนะคะ อาจจะต้องอยู่ตัวเดียวนะคะ เพราะว่าหมอจะดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องกระเพาะฉี่เนี่ยเป็นสำคัญก่อนนะคะ ถ้าดูแลมั่นใจแล้วว่าไม่มีปัญหาเรื่องฉี่เนี่ยหมอค่อยรวมกับตัวอื่นๆค่ะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดความรู้แล้วก็เทคนิคดีๆในการดูแลน้องแมวด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอศศิไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ